มาเถอะได้ผมมาแล้วกะ ใส่ มาย่างไกลๆนี่ตีให้เบิ่งไกลๆเนี่ย อีหยังหามาเบิ่ง ใส่เป็นเจ้าหญิงอีหยังมาเบิ่งใกล้ๆดู เป็นเจ้าหญิงอีหยังมาสบายดีปะลุง สบายดีสวัสดีค่ะ เร็วๆ อ่ะสวัสดีค่ะ
ว่าพาเอา
เป็นหยัง
บ่พาว ไปใส่เสือเดียวนี้
เฮ็ดดีๆเร็วๆเร็วๆป้าลุงถ่าโดนน่ะดิ สวัสดีค่ะติล่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นเจ้าหญิงอิหยังค่ะ
เอลซ่า
ใส่เจ้าหญิงเอลซ่าเฮ็ดจั่งใด ป้าถือกระเป๋าใส่มือ อยากแบบว่าเฮ็ดกระเป๋าถือหั่นนะ เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้มากระเป๋าถือหั่นมามันจังบ่หย่อนลงหลุม อ่ะจับจับกล่องบ่ต้องถ่ายมาหาแม่เด้อบ่ต้องหันมาหาแม่ เอาถือไว้ซื่อๆเออถือไว้ทางหน้า เออ ถือไว้ซื่อๆเออถือไว้หั่นน่ะ อย่าตีงมันติล่ะ อย่าตีงเด้อ อ้าว ถือเอาบัดนี้ ใส่มาเบิ่งแหน่ใกล้ๆ ป๊าดเถอะ
บ่เท่า บ่ทันตั้งแต่เสร็จ
บ่ทันตกแต่งเสร็จ
เราดูถูกมันยังมาเห็ดของ จักหน่อยได้แม่จักหน่อย
ยิ้มแหน่เบิ่งค่ะ เพิ่นมักผมยาวเบิดใจพี่น้องเอ้ยได้ผมยาวได้ป้า เบิดมื้อ อยากใส่ชุดงามอยากใส่ เจ้าหญิง เฮ็ดเจ้าหญิง อื้อหือ ครบแล้วบ่บัดนี้
เออ
อื้อหือ
นั่นแหละไทยกิจ
สบายดีปะลูก
สบายดีปะดื้อ
งามงาม
สบายดีปะดื้อ
นะพี่
กระเดิดดึง
เจ้าสิไปไส
ไป ไป ไปบัตร <laughs> ไปนาคาม
ไปเฮ็ดหยัง
ไป ไปกินเพอ
ไปซื้อแล้วไปกิน
ไปกิน
มาฮอดเรือนแล้วบ่บอกป้าลุงดี
มาหาเทียนแล้ว
ๆม่วนบ่ไปเที่ยวไทย
ม่วน
อยากไปอีกอยู่บ่
อยากไป
เจ้าอยากไปเที่ยวไสบัดนี้ฮะ
ไปเที่ยวสวนสาธารณะ
กับเที่ยวไส
เที่ยวอันเดียว เดี๋ยวเมื่อไรจังไปเที่ยวไล่มือ
โอ้อยากไปเที่ยวสวนสาธารณะซื่อๆโอ้ยสวนสาธารณะ
อืม
อยู่ไสเด้สวนสาธารณะนี่เด้
อยู่ไกลบ้านเขิกหันเด้
ว้าย
ไกลบ้านโคกไปบ้านโคกเลยไปค่ายสิกอ
ทุย บ่อยากไปบ่ทะเลไปบ่ทะเล
ไป
จะเกิดมาบ่ทันเคยเห็นทะเล
อืมนั่นแหละ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องอยู่บ้านก็ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะเดี๋ยวก็ พักผ่อนช่วงนี้ มื้อวันจันทร์ก็สิลกกะพี่น้องดำนา วันค้านก็ดำ อิหยังลูก
คุยอยากไปยินพ่อ
ไปไป จักหน่อยแม่พาขี่เรือไป
อืม ย่าง
สายป่านอยากจะไปกินเพอพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนอันนี้ใหม่ผมใหม่เลย มื้อเช้านี้ใส่สองอัน แดงใส่อันเดียว <laughs> สวยบ่ เบิ่งเบิ่ง โอ้ย มักเบิดใจสิแต่งเป็นเอลซ่า แต่งเป็นเอลซ่าเหรอ สิมีอีบ่ป่านเอ้ยเพ้อเพก็ได้ นั่งอยู่ริมเซพี่น้องอากาศเย็นดี
หาเลยนี่
เย็นเย็น เสียวเหือไป อ่ะไว้ถ่ายให้แม่แม่สิดึง เอา
อืม
ถ่ายถือกล่องเด้อบัดนั้นแม่ ให้เห็นมือเด้อ
อืม
น้ำขึ้นเด้อ
จ้ะอ่ะถือให้ข้อยก่อนข้อยสิอันนี้
ถือโลดกะย่างมันอดเอา ถ่ายดีๆ เอามันคือขาอยู่ค่ะ หาแม่อยู่หันเด้อเบิ่งแนมเด้อ
อืมข้อยแนมเบิ่งกล้องข้อยขอเบิ่งบรรยากาศได้เด้อแม่
บอกว่าลูกนะ
อืมอาบ้านมื้อนี้เฮ็ดหยัง
เอาลงมาผิว
โดยข้อยเอาส่ำนี้ก็ได้ข้อยย้านตกน้ำข้อยบ่ได้มาอาบน้ำ
ย่างมาบ่ตกดอกพอย่างเนาะ
บังโทรศัพท์ก็บ่คือเอาโอ๊ย <laughs> ย้านกลัวกูกะบ่เป็นหยังดอกเนาะมื้นเอาค่ะซะเนาะโอ๊ยนั่งเอาเนาะโอ๊ย
เออน่ะถ่ายนำแม่นติ
เออ
เออเออจับ
โอ๊ยย้านกลัวเนาะกลัวเนาะเอื้อโอ๊ยขยังเสื้อโอ๊ยใส่เอาข่อยวะ
อือฮึ
ไปไป
ไปย่างลงไป
ไปไปไป
ไปเหยียบเพื่อ
เออ
โอ้ยคอยแน่ลูกเดี๋ยวจะย่างไปไกลที่ล่ะ <laughs> โหลดมาใส่อันนี้
อืมนะ
ไปให้หนาวมันพัดได้ไป
อืม
เอาเตรียมถือโทรศัพท์ให้แม่แม่สิไปติดจักรแล้วบัดนี้โอ้มีไม้พายเนาะ
อืม
ถือวะถือโทรศัพท์ยืน เบิ่งเอาแม่แม่อวยไปใช้จากอวยตาม
อืม
แล้วก็เบ้าแล้วก็บรรยายคือเบ้าถือกอดหั้นนะ
อืม เบิ่งบรรยากาศกันเนอะ นี่ ลมไอเย็น ท้องฟ้ายังสวย แม่จะติด จะติด จะติด จะติดรถเรือหรือยัง
ใช่
เอาใหม่ เอาใหม่ได้แม่ เอาใหม่ได้ แม่จะติดเรือหรือยัง ติด แม่จะติดเรือหรือยัง
เรือนี่ล่ะ
แม่จะติดเรือหรือยัง แม่บ้า แม่ จะติดเรือหรือยัง
เอออย่ามาไก่ร้ายที่ไหนอย่าไปที่ล่ะเอออยู่หันแหละหยุดอยู่หันแหละ
แม่จะติด จอกกระเป๋าไทยสิ
อ๋อ
แม่จะติดเรือหรือยัง
ติดเรือแล้ว
หรอ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ <laughs> ไปกันเถอะแม่
ฮะ อ่า
ไปเด้อเย่ ดูอันนี้ ขอเบิ่งเขาแล่นเหือดหน่อยเด้อ เด้อ
บอกว่าปลาลูกนะตี้บอกปลาลูกนะตี้
แม่ทำไม น้ำมันแปลกๆเนี่ย แม่ทำไมน้ำมันแปลกๆเนี่ยป้าลุงบอกไหนเนี่ย ทำไมมันแปลกๆบะ อะไรแม่ทำอะไร ฮะ แม่แบ่งเหรอ เดี๋ยวเกาะอันนี้หรือเปล่าได้รู้นะป้าลุง อ๋อ ถึงอันนี้เอง
บอกว่าปลาลูกเบิ้ง พอเดี๋ยวบอก
ทำไมมันเป็นแปลกนะ
อะไรนะ
ทำอะไรนะแม่
นี่ไง
อยู่นี่เหรอ
โอ้ ลมลมลม
มันดมเหรอ
บ่พาวชุดจะย่างลงทางไหน
ฮะ
ย่างคือย่างพูดย่างอันนั้นดู ไป
ฮะ
ย่างแพ้ย่างอันนั้นหันย่างไม่หัน
ฮะ คอยสิง
มาเมสิครึ่งเอานี่มา มาทางนี้ อ่ะ เออ ไปลงไป
คอยสิมาดิ
เหยียบขี้ดิน เอออย่าพาไป มา
คอยสิมาเด่น มันอันนี้เนาะ ครัวมันหัก
อยู่ท่าสิ
ได้ครัวมันเนาะ
จอดเที่ยวไปนี่บ่พาผูก
แม่บุคอยบ่เห็นครัวเขาจักถิ่มใบใส่
ไป ครัวกับเพศแต่ว่าดุ
บ่
อืมมันเพศเลยดิ
บ่
เอ้
เฮ้เขาเอาไปถิ่มอยู่ใส่ ฮะแม่
น้ำขึ้นพี่น้อง
มันจะจมร่องหะแดบ่
เออ ไป จักสิมีจักบ่อและเพ้อก็ได้
เฮ็ดสิ ดูเสบายดู
ไอสิเฮ็ดแนวนั้นลูก
รถใส่ขี้ดิน
ไปย่างทางผิดดีทางมันบ่เปื้อนผิดตัว มาซื้อเพื่อพี่น้อง อยู่ภาคนี่ จักสิมีจักบ่ พาลูกสาว แนวมักลูกสาว เพ้อ มักหัวใจ ย่างดีๆติล่ะ
ปวดขี่บ้าย
ว้าย ม่านหานเพอ สิว่าปวดขี้จะได้
จักหน่อยมากินเพิ่น
อือ
กินเพอ กินเพอ
มีอยู่บ่เด
ไม่
เขาเจ้าสิขายอยู่บ่ ไปย่างไป ย่างไปโลดลูก ไปเดี๋ยวแม่สิถ่ายคลิปจะเป็นคนย่าง นี่นี่เขานี่
แม่
หึ
จะมาอยู่บ่เนี่ย
อือ มีเพ้ออยู่บ่ อืมเอากล้วยทอด
แม่บ้านมาผิดก็
หึ
ไปเห็นลูกตา
จะเห็นอิหยัง
ลูกตามาผิดก่อน
ลูกตา <laughs> ใส่ลูกตา
มาพี่
โอ้ยไปเอาไปเอาโลดลูกไปเอาโลด
เออ อันนั้นเจ้าเสียวยังนี่ มีก๋วยจั๊บมีเฟอมีข้าวเปียก
จับเอาโลดลูก
มีไข่หนึ่งไข่ปรุงไข่ลูกลูกจีนปิ้งไก่
ของกิน ว่ากล้วยมัน เดี๋ยวสิซื้อกล้วยซื้อมันซื้อเพอ
กับก๋วยจั๊บหันตัวอันเดียวกันก็เราเราหันอันเดียวกันจ้ะ
เอาเพอ สองถุง
เกาเหลากับก๋วยจั๊บมันคือกันบ่เออนี่ บ่เอาเกาเหลาเกาเหลา เอาเกาเหลา
ปานมาแกะอยู่พี่ลูก
เอาไข่ปรุงเท่าไหร่
แกให้ข่อยได้ไหม
แกะบ่เป็นบ่
ต้อง
แกเป็น
สี่หน่วยสิบหรือสามหน่วยสิบไข่ปรุง
โอ้ยมันแกแนวไรนี่แม่
สามหน่วยสิบเอาสามพันเนาะ ไข่ดูเท่าไหร่
เบิ่งแม่แกะให้มาคือ
ไข่ดูเด้
ลูกตาแสนอร่อย
มานี่มาทางนี้
โอเค แม่จะแกะให้เหรอ
อืม
เอาเกาเหลา
โอ้ย ลูกตาแสนอร่อยอย่างไร
นั่งกินอยู่ที่มานั่งเธอ
กินอยู่ห่านบ่ปานหรือกินอยู่เรือน
กินอยู่หาน
กินอยู่ห่าน
สีมาพักกันแล้วแล้วสีเด้อ เรามานั่ง
มันแก้บ่ได้ดอกลูก
มันเป็นหยัง
จักไม่แก้บ่เป็น
โอ้ย หมอนี่แจ็คบ่เปิดเนาะหมอตานี่เนาะ
อืม
ไปหายคนอื่นเขาแก้หายวะ
นี่เด้ได้ละ
โอ้ โอ้ โห สี
ใจให้เบิ่งแหน่
นี่ไงแม่
บอกป้าลุงแหน่ติ
อืม แพ้ออก
อ๋อ
มี มีน้ำสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้นะ
อืม
อยากมาแล้วนะ ส้มนะแม่ น้ำส้ม
อะไรนะ อะไรเหรอส้ม
ส้ม
<laughs> ไม่ใช่เปรี้ยวเหรอ
ใช่เปรี้ยว
ของไผสันนี่มานั่งตอกๆกิน
เปรี้ยวอย่าง
ของอีไพ่ อีสี่เงินสิบพันเดี๋ยวมึงก็บ่ได้มี
อืมพี่น้อง ซื้อกล้วยทอดกิน กล้วยกับ มันจ้า แซ่บได้นี่ หาเพอ
โอ้
อืม
ก็ล่ะ
เอาแม่ลูก
เอาผ้าแพร่มาเสร็จแล้วเนี่ยสิ
มาแล้ว
นี่ก่อน
อืมของเจ้าแหละ
นี่ก่อนลาย
อืม มีสอมบ่ล่ะ สอมอยู่นี่บ่
ตอนนี้นี่มาสีด้วยแต่ว่าด่างไม่ใส่เลยสิ
มีบ่
บ
เอาสอมให้เอื้อยหน่อยเด้อ บ่มีลูก
ตู้
ถ้าเด้เอื้อยกำลังสิเอามาให้
บ่วงก็ไปตู้กระดาษใส่ในสีมันเบิดของสีนี่ตู้
เนี่ยเฮ็ดมาสิกิน กินมันเบิดเด้อ
อิ่มแล้ว
อืม อิ่มแล้วกินมันเบิด เพิ่นนี่
อืม
เพื่อสิได้บ่จักบ่ได้ผูกเพื่อ
อืม เขาบังในสูบเขา
ฮะ
เขาผูก
อืม
เขาบังในสูบเขาบนเล็บผูกเพื่อให้อะไรไป
แน่เฮ็ดจะได้บัดนี้เหือเฮาไหล กินติล่ะกินข้าวไวๆติล่ะพาเหือสิได้เดี๋ยวนี้เบิ่งแม่สิคนให้มันเย็น
อืม
เหือไหลไปนี่ตายขามบ่ได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ด่าหาอีกแล้ว ตายแล้ว
ขางคว้ากับบะมี่
อืม เอาลูกอะ
อืม อืมได้
กินได้โลด ลืมบอกเขาว่าบ่ให้ใส่ผักเนาะ อ้าว กินดีๆนะเฮ้ย เบิ่งแม่สิเป่าให้มันเย็นๆ แม่บ่ได้ซี้แม่สิคนให้เจ้าเบิ่งปรุงแล้วแม่ปรุงให้
อ่าตัวนี้จะน้อยจังใส่น้ำเนาะ
เออ
แม่พอแล้วอันนี้พักขวัญจะออกแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวกินก่อนเบิ่ง อือหือ กิน กินไวๆเด้อลมพัดเทื่อเฮาดอกบ่จ๊ะ ตรงใส่ถ้วยหั่นติลูกมันสิเหี่ยใส่เสื้อนี่ ป้าลมมาเลยเหือเฮาสิได้แล้วพ่อ แม่ไปเบิ่งเหือกันเด้อ จะกินถาแม่เด้อ
ผูกเครือเลยได้แหละ
เออแม่สิไปผูกเหือ กินเร็วๆ กินเร็วๆติล่ะ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่
อืม
เห็นกินเบิดจ้ะ กินบ่เบิดซ้ำพี่น้อง อย่างน้อยหนึ่งของแนวเพิ่นกินข้าวมาแล้วก็ชวนแม่มา มันสิกินเบิดบ่ กินข้าวมาเต็มอิ่ม ใส่กินอีหยังบอกป้าลุงวะโอ้ยเอาเกาเหลากับพี่น้องไปไว้ลวกใส่เส้นมื้อแลงเนาะมีเส้นอยู่เรือนแล้วก็เอาใส่ไป กับซื้ออันนี้ขนมแซ่บดีขนมทอดเนาะกล้วยขนมกล้วยทอดไปกลับบ้านบางอย่างนี่ลมมาคือฝนสิตกตกแล้วทางนะกลับบ้านดีกว่า กลับมาแล้ว ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อเกาเหลามาไว้
แม่
ฮะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเผลอเผลออันเก่าวะ
เอ้า บ่อันใหม่ฮะ
อันใหม่
บ่เลย
เผลออันใหม่
ส่งไปส่ง